สวัสดีครับทุกๆคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ในสถาเอ้ยไม่ใช่ดิสภาวะที่ตึงเครียดนะครับ ตอนนี้ผมได้ค้นพบว่าตัวเองได้เข้ามาอยู่ในสถานที่ที่ไม่ควรจะเข้ามาอยู่อย่างแรงนะครับ
เหงื่อเหงื่อเหงื่อตกเลย
และนี่ก็คือเกม Phasmophobia นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เรียกว่าหลอนติดอันดับเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นกระแสมาแรงมาก
ครัวห้องครัวห้องครัว
อืมขนลุกซู่ พี่พี่รู้ป่าวว่าตอนนี้จะไม่ใช่เวลาแค่ห้านาทีนะพี่ เขาปรับห้องเป็นสองนาทีเจอผีเลยเว้ย
ห้องครัวยังไงต่อ
สองสองนาทีเจอผีเลยเว้ย
ขนของเหรอ
โอเค เขาบอกอย่างนั้นใช่ไหมพี่พี่ต้องฟังให้ผมด้วยนะเพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงเขาเว้ย
อืมได้ยินได้ยินแต่ได้ยินเบามากเลยเดี๋ยวปรับ option ใหม่ก่อน
ใช่เหมือนผมเหมือนผม ก็ ถือเป็นแค่ความรู้นะครับคำว่า phobia เป็นศัพท์ทางการแพทย์ที่แปลว่ากลัวนะครับอย่างถ้าเป็นกลัวน้ำก็
ขนของครับขนของ
phasmophobia ถ้าเป็น กลัวโลกโซเชียลก็เป็น
เราต้องขนของไว้
social phobia
ย้ายของเอาย้ายของ
ย้ายของก็เลยเหรอ ย้ายกันนี้เลยเหรอ
เออย้ายของจากจากหน้าประตูมาไว้ในห้องครัว
โอเค ส่วนคำว่า phasmophobia เป็นอาการกลัวผีนะครับ ซึ่ง ผมเป็น phasmophobia อย่างแรง เฮ้ย พี่
อะไรเหรอ
เสียงพี่หรือเปล่า ไอเสียงดังแก๊บแก๊บแก๊บอะ
อะไรคือเสียงดังแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
ไม่รู้เว้ย เมื่อกี้ผมเดินเข้าบ้านเข้ามาในบ้านคนสุดเอ้ย
โยนโยนของออกไปหมดแอะโยนออกไปหมด
อ๋อเสียง ใช่ เสียงพี่จน
เสียงวิทยุเปล่า
ไม่รู้ว่ามันดังแก๊บแก๊บแก๊บอยู่ในหูผมอะ
ไม่นะเสียงไม่เหรอไม่น่าใช่
ไม่รู้ มันดัง เอ้ย คนนั้นหายใจเป็นไอ พี่ พี่เราหายใจเป็นไอ
เอ้ย
อุณหภูมิ อุณหภูมิ เช็คด่วนๆ เปลี่ยนมาถือไม้กางเขนแล้ว กด G ทิ้งของใช่ปะโอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กด G ทิ้งของ
เดี๋ยวนะ
ก้มเก็บ ก้มเก็บ
แล้ววัดอุณหภูมิยังไงเนี่ย
ไม่ไม่ ไม่ ก็ดูในหน้าจอ หน้าจอหน้าต่างอะ
อ๋อ
ถ้าถ้าอุณหภูมิมันมันต่ำแสดงว่าเราใกล้อยู่ใกล้ผี
มีตัวเลขอยู่
เห็นเขาบอกว่าอย่างนั้น
เมื่อกี้เห็นเลขเลขหนึ่งอ่ะโอ้น
โอ้โหเลขหนึ่ง
ตัวนี้มี มีสี่
โอ้พี่โอ้ย
ตัวนี้มีสี่นะ
ไอพี่เอ้ย
เอาหายไปไหนแล้วเมื่อกี้
พี่ผมรู้ได้แล้วว่าใครตาย พี่หันไปดูรูปภาพเนี่ย เนี่ยแหละ ผมว่าคนนี้แหละ
ใช่แน่เลย
เฮ้ยพี่เพื่อนทิ้งเราแล้ว เพื่อนทิ้งเราแล้วอะ
ไปก่อนไปก่อน เพื่อนไปไหนวะ
ไม่รู้แต่มันดังแก๊บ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 พี่เปิดไฟกันเถอะ
เพื่อนไปไหนวะ
พี่เพื่อนอยู่หน้าบ้าน พี่เพื่อนวิ่งออกไปแล้ว
โอ้โห
เพื่อนวิ่งออกไปแล้ว อุ้ยมันดังแก๊บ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 ว่ะ ผมเปิดไฟก่อนนะ
โห
ผมเปิดไฟ อุ้ย ผมว่าผมต้องกั้นใจเปิดไฟว่ะ เอ้าสวิตช์ไฟหาไม่เจอ หาสวิตช์ไฟไม่เจอ
สวิตช์ไฟ
เฮ้ยใครเปิดอะไร
เอ้า
ไม่
ไม่นะ
ผมขอไปดูเวลาก่อนนะว่าว่าว่าผีมันมันโผล่ยังอ่ะ
ไม่มีนะไม่มี ไม่มีครับไม่มี
อ๋อเพื่อนติดกล้องไว้ยังอ่ะ เพื่อนติดไว้แล้ว โห
โอ้
พี่มุมกล้องอับปีมาก ดูดิชักจ้าเหลือเกิน โคตรจ้า
โอ้โห มองไม่เห็น
มุมกล้องอับปีมากพี่ เราว่าเราต้องเป็นผู้กล้าเข้าไปเคลื่อนมุมกล้องแล้วอ่ะ
โอเคนายไปคนเดียวเถอะ
พี่ มากับผมเหอะผมมีไม้กางเขน
ไม้กางเขนทิ้งไว้อยู่ไอในห้องครัว
พี่ไปทิ้งทำไมเราต้องใช้ เออผมผมไม่ไปได้ไหมอะครับผมไม่ไปได้ไหมอะครับ
ไปไปเอาไปกิน <coughs>
ผมไม่อยากไปเลยครับ พี่รู้เปล่าว่า phasmophobia แปลว่าอะไรอะแปลว่าที่ผมเป็นอยู่นี่ไง
เฮ้ยมุมกล้องมันชัดกว่าเดิมเนอะ
อย่านะ พี่ พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกล้องวงจรให้
พี่ ผมบอกไว้เลยนะ ถ้าหากผมตายนะพี่
ปิดรถหนีเลย
ผมจะเรียกพี่มาด้วย ไอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่มัน
ไฟไฟไฟกระพริบเห็นแล้วเห็นแล้วดูกล้องวงจรปิดอยู่
พี่สัญญาณแรงมากสัญญาณแรงมากมาก สัญญาณแรงมากมากพี่
เห็นเห็นกล้องวงจรปิดแล้ว
พี่ ผมหายใจเป็นไอวันนี้ผมหล่อปะผมหล่อปะ
นี่หาหาเดินมาทางกล้องวงจรปิดหน่อยดิมาทางนี้มาทางนี้
ทางไหนทางไหนอ๋อคนละคนคนละตัวกันเหรอ
เออตรงตรงมาข้างหน้าตรงมาข้างหน้านี่กล้องวงจรปิดเอ
มาเดี๋ยวขอย้ายแป๊บนึง
อ
เพราะว่ามุมมัน มันไงอ่ะ อ่า ชัดปะ พี่ดูหน่อยชัดปะ
มันก็ชัดอยู่แต่เมื่อกี้มันชัดอยู่แต่ว่าเออชัดอยู่ชัดอยู่
มัน มันมันไม่จ้าเลยใช่ปะมันไม่จ้าแล้วใช่ปะ
มันชัดอยู่
เฮ้ย ไปเปิดไมค์ทำไมอ่ะเฮ้ยเพื่อนรอกูก่อนรอก่อนเพื่อนรอก่อนอย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็วอย่างขนาดนั้น พี่ไม่คิดจะก้าวขาลงจากรถหน่อยเหรอ
ผมเหรอ
เออ พี่อย่าพี่อย่าตีมันดีๆพี่ตอบผมมาพี่
อะไรเหรอ
ไม่คิดจะก้าวขาลงจากรถหน่อยเหรอ
อ๋อขามันติดกาวไว้มันก้าวก้าวออกจากรถไม่ได้
เพื่อเพื่อท่านผู้ชมไงเพื่อท่านผู้ชมไง อ่า
ยังไงต่อ
เพื่อท่านผู้ชม เพื่อท่านผู้ชมมา
เราไปไปไหมไปไหมไปไหมมามามาไปสองคนดีกว่า
มา
เดี๋ยวลงก่อน
พี่ เขาชื่อเอลิซาเบธอะผมว่าเขาน่าจะชอบเสียงดนตรีพี่ลองร้องเพลงให้ผีฟังดูไหม
หาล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 าไม่ไม่ไปกันไหมมาสองคนเนี่ย
เออลองร้องเพลงให้ผีฟังดู
มีมีมีแม่งเขนไหม
มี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 
ไปไป เออได้นำเลยแม่งเขนเนี่ย
ผมว่าเราต้องลองร้องร้องร้องเพลงให้ผีฟังดูอะ
ลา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 
เอลิซาเบธเอลิซาเบธเทเลอร์ มันหักคอพี่แน่ๆเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
เย้อย่าเรียกบ่อยอย่าเรียกบ่อยอย่าเรียกบ่อย
ฮัลโหลไหม เอ้ยเฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหล
อือหือ
ฮัลโหล
พี่เราจะผ่าน เอ้ยเมื่อกี้เพื่อนเราด่าเฮียเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
กี้ได้ยินเสียงอะไร
พี่สัญญาณแรงมากสัญญาณแรงมากเปิดไฟเหอะเปิดไฟเหอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเปิดไฟเหอะขอร้องหาสวิตช์ไฟกันพี่หาสวิตช์ไฟกัน ผมไม่ไหวแล้วอะผมไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เปิดเถอะ
โอ้ผมถือไม้กางเขนไม่ได้
เฮียไฟเปิด พี่ไฟเปิดไม่ติด
สวยเลย
เปิดไฟไม่ติด
เอาเอาเอาหลังติดติดติด เอาเอาเอา
เอาอะไร พี่
ใครใจกล้าถือไม้กางเขนหน่อย
เพื่อนเรามันเรียกใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาถอยถอยถอยเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหมมันมาไปแล้ว
เฮ้ย มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยมันอยู่ข้างข้างหลังอะข้างหลังเอ้ามันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาข้างหลังมันมาข้างหลัง
เอ้า เอ้า มา เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อนทุกคน
เฮ้ย ตาย
โอ้ไม่ไม่ทุกคนเข้าน้ำเข้าน้ำ
เฮ้ยมัน โอ้โห
เป็นไรเหรอ
โอ้ยอย่า อย่า
มันเอาไปเลยเหรอ
โอ้ พี่มันหมาผมไปอ่ะ
เอ้า
ไม่
ทำไมมาตายตรงนี้แหละลุกขึ้นมา
ไม่ ไม่ พี่ผมกลายเป็นวิญญาณไปแล้ว พี่ จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ มันไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลยนะพี่
อะไรอ่ะ
พี่ พี่แค่หยิบของขึ้นมาอย่างนี้นะพี่ อ่ะ แล้วพี่ แค่กดอย่างเงี้ย แล้วก็คลิกเงี้ย <laughs> แล้วก็กลับไปเลยเว้ย แล้วแค่เนี้ยแหละพี่
แค่นี้ใช่ไหมโอ้โห
ใช่จบแล้ว